จูน เคยสงสัยไหมว่าหุ้นดีมันหน้าตาเป็นยังไง
เคยสิ ทุกคนก็บอกให้ซื้อหุ้นพื้นฐานดี ถือยาว แต่ไม่มีใครอธิบายให้เข้าใจจริง ๆ ว่าดียังไง
นั่นแหละคือเหตุผลที่เราทำช่อง VI Station สถานีคนรักการลงทุนเน้นคุณค่าขึ้นมา
ช่องนี้ไม่ใช่แค่เล่าข่าวหุ้นแบบผ่านๆ แต่เราจะพาทุกคนมารู้จักการลงทุนแนว ValueInvesting หรือที่เรียกว่า VI ถือหุ้นดีในราคาที่เหมาะสม แล้วปล่อยให้มันโตในระยะยาว
เราจะวิเคราะห์หุ้นแบบเจาะลึกด้วยข้อมูลจริง ตัวเลขจริง ไม่ใช่ปั่น ไม่ใช่กระแส เพราะเรามั่นใจว่าการลงทุนที่ดีต้องมีเหตุผล
ใช่ แล้วที่พิเศษคือเราใช้เสียง เอ ไอ พูดแทนเพื่อให้ข้อมูลชัดเจน สม่ำเสมอ ลงคลิปได้ทุกวัน
ใครที่อยากเรียนรู้เรื่องหุ้น เข้าใจหลักการ VI และวิเคราะห์ได้เองในอนาคต ต้องกดติดตามช่องนี้ไว้เลยครับ
VI Station สถานีคนรักการลงทุนเน้นคุณค่า เข้าใจง่าย เน้นคุณภาพ วิเคราะห์ลึกแบบไม่ขายฝัน
งั้นวันนี้เรามาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆกันนะ ValueInvesting คือการลงทุนในหุ้นของบริษัทที่มีมูลค่าที่แท้จริงสูง แต่ราคาหุ้นในตลาดต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
ฟังดูเหมือนซื้อของลดราคาเลย
เป๊ะเลย เหมือนคุณไปเจอกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ ๆ ที่มีมูลค่า สองหมื่น บาท แต่ขายอยู่ หมื่นสองพัน นักลงทุนแนว VI ก็คือคนที่รู้จักมูลค่าที่แท้จริงของบริษัท แล้วซื้อในช่วงที่ราคาต่ำกว่าความจริง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าหุ้นไหนราคาต่ำกว่ามูลค่าจริง
คำถามดีมาก นักลงทุน VI จะใช้เครื่องมือวิเคราะห์ทางพื้นฐาน เช่น ดูกำไรสุทธิ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ พี อี พี บี วี หนี้สิน การเติบโตของรายได้ แล้วเอามาประเมินว่าบริษัทมีศักยภาพแค่ไหน แล้วเปรียบเทียบกับราคาตลาดปัจจุบัน
แล้วเราต้องถือหุ้นไว้นานแค่ไหน
VI ไม่มองกำไรระยะสั้น แต่เน้นถือหุ้นดีๆ ไปเรื่อยๆ บางคนถือ ห้า ปี สิบ ปี หรือจนกว่าราคาจะขึ้นถึงมูลค่าที่แท้จริง
สรุปคือ VI คือการมองหุ้นเหมือนซื้อกิจการดีๆ มาเป็นของเราในราคาถูก แล้วให้มันโตไปกับเวลา
ใช่แล้ว เหมาะกับคนที่ไม่อยากเก็งกำไร แต่อยากสร้างความมั่งคั่งระยะยาวอย่างมั่นคง
ใช่แล้ว ฟังแบบนี้น่าสนใจมาก แล้วในช่อง VI Station เราจะพาคนดูไปรู้จักกับหุ้นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เลย ทุกคลิปเราจะพาเจาะลึกบริษัทที่มีพื้นฐานดี พร้อมตัวเลข วิเคราะห์เข้าใจง่าย และไม่อิงกระแส
ถ้าใครอยากเริ่มลงทุนอย่างมีเหตุผล ต้องกดติดตาม VI Station ไว้เลยนะคะ